พิจิตร จังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย ซึ่งมีความโดดเด่นในด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญโดยเฉพาะการมีโบราณสถานและวัดที่มีความสำคัญรวมถึงความสวยงามของธรรมชาติและพื้นที่เกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์จังหวัดนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการเกษตรและการทำอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์รวมทั้งเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีสำหรับผู้ที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและประวัติศาสตร์ของประเทศไทย สอง ลักษณะภูมิประเทศ จังหวัดพิจิตรตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มและที่ราบลอนลูกลื่นเหมาะสำหรับการทำการเกษตรแตกต่างจากจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีภูเขาไฟในอดีตพิจิตรมีภูมิประเทศที่ไม่ซับซ้อนมากนักมีพื้นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ตามแนวแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ช่วยในการเกษตร มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดกำแพงเพชร ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลก ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์ สาม สิ่งที่น่าสนใจพร้อมคำอธิบาย จังหวัดพิจิตรเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและธรรมชาติ โดยจังหวัดนี้เป็นแหล่งรวมมรดกทางวัฒนธรรมและมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลายนอกจากนี้ยังมีสถานที่สำหรับกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสวิถีชีวิตแบบท้องถิ่นสิ่งที่น่าสนใจในจังหวัดพิจิตรประกอบด้วย สถาปัตยกรรมและมรดกทางวัฒนธรรม พิจิตรมีวัดและสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เช่นวัดท่าหลวงซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวพิจิตรนอกจากนี้ยังมีวัดโพประทับช้างซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์โดยมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและสะท้อนถึงศิลปะไทยโบราณ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ จังหวัดพิจิตรมีธรรมชาติที่สวยงามเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเช่นบึงสีไฟซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีความงดงามและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกน้ำหลากหลายชนิดอีกทั้งยังมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวเช่นการพายเรือการปั่นจักรยานและการชมพระอาทิตย์ตก ศูนย์กลางทางการค้าและวิถีชีวิตท้องถิ่น ตลาดในจังหวัดพิจิตรมีเสน่ห์เฉพาะตัวโดยตลาดแห่งนี้มีบรรยากาศแบบดั้งเดิมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตชาวบ้านเช่นตลาดในเมืองพิจิตรซึ่งมีสินค้าหลากหลายตั้งแต่พืชผักผลไม้อาหารพื้นบ้านไปจนถึงสินค้าพื้นเมืองต่าง ฮ่าฮ่า กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ในพิจิตรนักท่องเที่ยวยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมมาเชิงสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะพื้นบ้านหรือวิถีชีวิตของชาวท้องถิ่นเช่นการเข้าร่วมเวิร์กช็อปการทำเครื่องปั้นดินเผาหรือการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผ้าทอมือซึ่งเป็นศิลปะท้องถิ่นที่สำคัญของจังหวัด เทศกาลและงานประเพณี จังหวัดพิจิตรยังมีการจัดงานเทศกาลสำคัญเช่นงานประเพณีแข่งเรือยาวที่บึงสีไฟซึ่งเป็นการแข่งขันเรือที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและเป็นกิจกรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัด สี่ ร้านอาหารที่น่าสนใจ จังหวัดที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อยๆหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารนานาชาติหรือจะเป็นอาหารพื้นเมืองรสชาติอร่อยอีกทั้งคาเฟ่บรรยากาศดีๆมีมุมถ่ายรูปสวยๆแบบจัดเต็มรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ร้านอาหารแนะนำ หนึ่ง ครัวพฤกษาติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง สวนอาหารครัวไทยริมน้ำติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สี่ สอง สาม ศูนย์ สาม บ้านน้ำเคียงดินติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สี่ เดอะบริกคาเฟ่บิสโตรติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้า ร้านอาหารพรพิมานติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม แปด หก ร้านอาหารริมฝั่งน่านติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สวนอาหารบ้านชายน้ำติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม แปด แปด ชาเดอร์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ข้อเสนอแนะกรุณาโทรสอบถามเวลาเปิดปิดล่วงหน้า ห้า ที่พักที่น่าสนใจ สำหรับที่นี่จะมีที่พักหลากหลายสไตล์ตอบโจทย์ทุกความต้องการของนักท่องเที่ยวตั้งแต่ที่พักหรูระดับห้าดาวไปจนถึงที่พักเรียบง่ายสะดวกสบายโดยแต่ละที่จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่แตกต่างกันสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณ โรงแรมและที่พักแนะนำ หนึ่ง โรงแรมพิจิตรธานีติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง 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 สอง สาม สอง ฟิชิตอคิดโฮเทลติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม บ้านสวนสบายใจรีสอร์ทติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ นานารีสอร์ทติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด ห้า โรงแรมพิจิตรริเวอร์ไซด์ติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หก กรีนการ์เด้นรีสอร์ทติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด ชวนชมรีสอร์ทติดต่อ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด โฮมพิจิตรเกสต์เฮาส์ติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก วิธีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนฤดูไหนสำหรับพิจิตรก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไปเที่ยวตลอดปีอยู่แล้ว ดังนั้นที่นี่จึงมีรถมากมายหลายประเภทไว้คอยบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นสำหรับการมาเยือนที่นี่จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงเลย เจ็ด กิจกรรมที่น่าสนใจ พิจิตรเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจและหลากหลายให้เลือกทำเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคุณจะเป็น Gen B ที่รักความสงบหรือจะเป็นสายบุญสายมูเตลู Gen X ที่รักธรรมชาติหรือมีไลฟ์สไตล์แบบ Workation Journey และ Gen ที่ชอบความท้าทายและการผจญภัยหรือจะเป็นสายคาเฟ่และไม่ว่าคุณจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัวคู่รักหรือลุยเดี่ยวรับรองว่าที่นี่จะมีทุกกิจกรรมให้คุณได้สัมผัสและจะทำให้การท่องเที่ยวของคุณเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำทั้งการท่องเที่ยวในสถานที่สำคัญการเดินทางสำรวจธรรมชาติการผจญภัยต่างๆการสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นการพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าการช้อปปิ้งและชิมอาหารการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์หรือแม้แต่กิจกรรม nightlife ต่างๆ เจ็ดจุดหนึ่ง เที่ยววัดและสถานที่สำคัญ พิจิตรมีวัดและสถานที่สำคัญหลายแห่งเช่นวัดท่าหลวงที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปที่ชาวพิจิตรเคารพนับถืออีกทั้งยังมีวัดโพประทับช้างซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่นี่ยังมีสถาปัตยกรรมโบราณที่งดงาม เจ็ดจุดสอง สัมผัสธรรมชาติ การเยี่ยมชมบึงสีไฟทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวพิจิตรและนักท่องเที่ยวมีทิวทัศน์สวยงามและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกน้ำมากมายสามารถทำกิจกรรมทางน้ำเช่นการพายเรือและปั่นจักรยานรอบบึง เจ็ดจุดสาม กิจกรรมการผจญภัย สำหรับผู้ที่ชอบความท้าทายพิจิตรมีเส้นทางเดินป่าและพื้นที่สำหรับการขี่จักรยานชมธรรมชาติเช่นรอบบึงสีไฟซึ่งเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง เจ็ดจุดสี่ สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านในพิจิตรได้เช่นการเยี่ยมชมหมู่บ้านทอผ้าซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้การทอผ้าและงานฝีมือท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ของพิจิตร เจ็ดจุดห้า กิจกรรมพักผ่อน หากต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่บึงสีไฟเป็นสถานที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นหรือนั่งพักชมทิวทัศน์นอกจากนี้ยังมีสวนสาธารณะในตัวเมืองพิจิตรที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นและพักผ่อนหย่อนใจ เจ็ดจุดหก การช้อปปิ้งและชิมอาหาร ตลาดในพิจิตรมีหลายแห่งเช่นตลาดสดเทศบาลซึ่งมีของกินพื้นบ้านและอาหารท้องถิ่นที่หาทานได้ยากนักท่องเที่ยวยังสามารถซื้อสินค้าพื้นเมืองเช่นผักผลไม้และอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัด เจ็ดจุดเจ็ด การเรียนรู้และทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ พิจิตรมีการจัดเวิร์กช็อปและกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการเรียนรู้วิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาหรือการทอผ้าแบบท้องถิ่นที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสศิลปะพื้นบ้านอย่างใกล้ชิด เจ็ดจุดแปด Night Life พิจิตรเป็นเมืองที่เงียบสงบที่มีร้านอาหารและคาเฟ่ที่เปิดในยามค่ำคืนเช่นร้านคาเฟ่ริมบึงที่ให้บรรยากาศผ่อนคลายเหมาะสำหรับการพักผ่อนยามเย็น แปด ของฝากที่น่าสนใจ ด้วยความเป็นเมืองที่มีหลากหลายวัฒนธรรมแตกต่างกันออกไป ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบรวมทั้งของซื้อของฝากที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นของพิจิตรซึ่งสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณโดยของฝากที่เด่นๆของที่นี่มีทั้ง ข้าวเหนียวมะม่วงขนมไทยที่ทำจากข้าวเหนียวและมะม่วงที่มีรสชาติหวาน ผลิตภัณฑ์จากไม้ของฝากที่ทำจากไม้ที่มีการทำมือและเป็นของที่ระลึก ผ้าไหมพิจิตรผ้าไหมที่มีลวดลายท้องถิ่นและเป็นของฝากที่ดี เก้า สถานที่ที่น่าสนใจ จังหวัดพิจิตรมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลากหลายทั้งแหล่งประวัติศาสตร์ธรรมชาติวัฒนธรรมและกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มไม่ว่าคุณจะชื่นชอบการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์สัมผัสธรรมชาติหรือเพลิดเพลินกับวิถีชีวิตท้องถิ่นพิจิตรก็มีครบจบในที่เดียว หนึ่ง สถานีรถไฟพิจิตร สถานีรถไฟพิจิตรเป็นสถานีรถไฟที่สำคัญของจังหวัดตั้งอยู่ในตัวเมืองพิจิตรสถานีนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายเหนือที่เชื่อมกรุงเทพไปยังเชียงใหม่โดยสถานีมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ตัวอาคารมีการออกแบบที่คลาสสิกและเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการถ่ายภาพการเดินทางด้วยรถไฟมายังสถานีนี้สะดวกสบายและเป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสวิถีชีวิตการเดินทางแบบดั้งเดิม สอง สะพานแขวนข้ามแม่น้ำน่านสะพานแขวนสถานีรถไฟพิจิตร สะพานแขวนข้ามแม่น้ำน่านตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟพิจิตรสะพานนี้เป็นจุดเด่นของเมืองที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพและเดินข้ามเพื่อชมวิวแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านเมืองบริเวณสะพานมีบรรยากาศที่สงบและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีนอกจากนี้ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงาม สาม บึงสีไฟ บึงสีไฟเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่และเป็นแหล่งน้ำสำคัญของจังหวัดพิจิตรนอกจากจะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วบึงสีไฟยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำและปลาหลากหลายชนิดนักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมหลายอย่างเช่นพายเรือชมธรรมชาติและปั่นจักรยานรอบบึงรอบๆบึงยังมีรูปปั้นพญาชาละวันตามตำนานพื้นบ้านของพิจิตรซึ่งเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาเยือน สี่ อุทยานเมืองเก่าพิจิตร อุทยานเมืองเก่าพิจิตรตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นเมืองเก่าของจังหวัดซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองในอดีตอุทยานแห่งนี้มีโบราณสถานสำคัญหลายแห่งงอเช่นวัดหลวงพ่อโตและกำแพงเมืองโบราณเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของพิจิตรอีกทั้งยังมีพื้นที่สวนสาธารณะที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและเดินเล่น ห้า พิพิธภัณฑ์บ้านดงโฮจิมินห์ พิพิธภัณฑ์บ้านดงโฮจิมินห์ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพิจิตรเป็นสถานที่เก็บรักษาข้อมูลและเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโฮจิมินห์ผู้นำทางการเมืองของเวียดนามในช่วงที่เขาใช้ชีวิตลี้ภัยในไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของโฮจิมินห์และความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนามในอดีต หก ทุ่งดอกกระเจียวยักย้ายบานบ้านเขาโล้น ทุ่งดอกกระเจียวยักย้ายบานบ้านเขาโล้นตั้งอยู่ที่อำเภอโพทะเลเป็นทุ่งดอกไม้ที่งดงามซึ่งดอกกระเจียวจะบานในช่วงฤดูฝนโดยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมและถ่ายภาพในทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงามพื้นที่นี้ยังมีบรรยากาศที่เงียบสงบและเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับการพักผ่อนในช่วงวันหยุด เจ็ด ตลาดเก่าวังกรด ตลาดเก่าวังกรดเป็นตลาดเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปีตั้งอยู่ริมแม่น้ำยมบรรยากาศของตลาดยังคงรักษาความเป็นตลาดย้อนยุคที่มีเอกลักษณ์ชาวบ้านนอในพื้นที่จะนำสินค้าพื้นบ้านเช่นอาหารพื้นเมืองขนมไทยผักผลไม้ดะและของใช้ต่างๆมาจำหน่ายนักท่องเที่ยวที่มาเยือนตลาดเก่าวังกรดจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นรวมถึงเลือกซื้อของฝากและของท้องถิ่น สิบ วัดที่น่าสนใจ นอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วจังหวัดพิจิตรยังมีวัดวาอารามที่สำคัญหลายแห่งซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการสักการบูชาและท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจ สิบจุดหนึ่ง วัดท่าหลวง วัดท่าหลวงเป็นวัดสำคัญที่สุดของจังหวัดพิจิตรตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านในตัวเมืองพิจิตรภายในวัดประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพบูชาของชาวพิจิตรนอกจากความสวยงามขององค์พระแล้วบริเวณรอบวัดยังมีพระอุโบสถเก่าแก่ที่มีความสวยงามทางสถาปัตยกรรมและเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมนอกจากนี้วัดท่าหลวงยังเป็นสถานที่จัดงานประเพณีสำคัญของจังหวัดเช่นงานแข่งเรือยาวประเพณีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ สิบจุดสอง วัดโพประทับช้าง วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์วัดโพประทับช้างตั้งอยู่ในอำเภอโพประทับช้างมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาทิ้งดามวัดนี้มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศมหาราชซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่พระองค์ประสูติวัดโพประทับช้างยังมีเสน่ห์จากความสงบเงียบเหมาะแก่การเดินชมและศึกษาประวัติศาสตร์ สิบจุดสาม วัดเขารูปช้าง ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองพิจิตรวัดเขารูปช้างตั้งอยู่บนเนินเขาสูงทำให้มีทิวทัศน์ที่งดงามและบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมบริเวณวัดยังมีถ้ำและเส้นทางเดินป่าที่นักท่องเที่ยวสามารถสำรวจได้ วัดนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านและผู้ศรัทธามักมาเพื่อบำเพ็ญบุญและฝึกสมาธิ สิบจุดสี่ วัดห้วยเขน วัดห้วยเขนตั้งอยู่ที่อำเภอบางมูลนากเป็นที่รู้จักกันดีเนื่องจากเป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเงินพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงวัดห้วยเขนเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้เพื่อขอพรโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและการค้าขายวัดนี้มีบรรยากาศที่สงบเรียบร้อยและเต็มไปด้วยศรัทธาของผู้ที่มาเยือน สิบจุดห้า วัดวังจิก วัดวังจิกตั้งอยู่ในอำเภอโพทะเลเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่อเงินวัดนี้มีความสำคัญในฐานะเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมและจัดกิจกรรมทางศาสนาต่างๆเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อเพลินและผู้ที่มุ่งหวังจะปฏิบัติธรรมในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ สิบเอ็ด พระดังประจำจังหวัด จังหวัดพิจิตรเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวไทยให้ความเคารพนับถือและเป็นที่รู้จักในวงการวัตถุมงคลพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์ในจังหวัดพิจิตรถือเป็นที่ต้องการของผู้ที่ชื่นชอบและสะสมของขลังมีพุทธคุณหลากหลายด้านโดยเฉพาะในด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยและโชคลาภ หลวงพ่อเงินพุทธโชติ วัดบางคลาน หลวงพ่อเงินเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในจังหวัดพิจิตรท่านเป็นพระที่มีพุทธคุณด้านเมตตาและแคล้วคลาดผู้คนนิยมบูชาวัตถุมงคลของท่านเพื่อความเจริญรุ่งเรืองหลวงพ่อเงินเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ที่บ้านบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรวัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมอย่างมากเช่นเหรียญหลวงพ่อเงินและพระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินที่มีพุทธคุณด้านโชคลาภแคล้วคลาดและคงกระพัน หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนน หลวงพ่อเขียนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการเคารพนับถือจากชาวพิจิตรและทั่วประเทศไทย ท่านมีชื่อเสียงในด้านวิชาอาคมและพุทธคุณที่แข็งแกร่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อเขียนเช่นเหรียญและพระเครื่องต่างๆมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและคงกระพันนอกจากนี้หลวงพ่อเขียนยังเป็นที่รู้จักในเรื่องการรักษาโรคด้วยวิชาสมุนไพรและอาคม หลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อพิษเป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่มีชื่อเสียงในจังหวัดพิจิตรท่านเป็นที่เคารพนับถือในด้านพุทธคุณเกี่ยวกับโชคลาภและการแคล้วคลาดจากอันตรายวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิษโดยเฉพาะเหรียญและพระเครื่องมีพุทธคุณในด้านคุ้มครองป้องกันและเสริมโชคลาภวัดขมังที่ท่านประจำอยู่นั้นเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ศรัทธา หลวงพ่อสอนวัดป่าแก้ว หลวงพ่อสอนวัดป่าแก้วเป็นพระเกจิที่ชาวพิจิตรให้ความเคารพท่านเป็นที่รู้จักในด้านการปฏิบัติธรรมและการสร้างวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูงวัตถุมงคลของท่านเช่นพระเครื่องและเหรียญมีพุทธคุณด้านคุ้มครองและเสริมดวง สิบสอง อาร์ต มากกว่าการมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวัดวาอารามหรือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่นี่ยังมี art space ให้คุณเดินชมงานศิลป์เดินหาแรงบันดาลใจสไตล์ cool ๆทั้ง art space ขนาดใหญ่หอศิลปวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงแกลเลอรี่และ art space ขนาดย่อมอีกมากมาย สิบสองจุดหนึ่ง หมู่บ้านทอผ้าจกบ้านป่าแดง หมู่บ้านทอผ้าจกบ้านป่าแดงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้และเห็นการทอผ้าแบบดั้งเดิมซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ชาวพิจิตรยังคงรักษาไว้ได้อย่างดีชาวบ้านที่นี่ทอผ้าจกด้วยมือโดยใช้เทคนิคที่ส่งต่อกันมาเป็นเวลานานนักท่องเที่ยวยังสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าจกที่มีลวดลายสวยงามและคุณภาพดีเพื่อเป็นของฝากได้อีกด้วย สิบสองจุดสอง ศูนย์วัฒนธรรมพิจิตร ศูนย์วัฒนธรรมพิจิตรเป็นสถานที่ที่รวบรวมศิลปะและวัฒนธรรมของท้องถิ่นในจังหวัดพิจิตรภายในศูนย์มีการจัดแสดงงานศิลปะและสิ่งของที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวพิจิตรเช่นเครื่องปั้นดินเผาผ้าทอพื้นบ้านและสิ่งของประวัติศาสตร์ต่างๆศูนย์นี้ยังเป็นที่สำหรับกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้และร่วมสร้างงานฝีมือพื้นบ้าน สิบสองจุดสาม พิพิธภัณฑ์เมืองพิจิตร พิพิธภัณฑ์เมืองพิจิตรเป็นสถานที่ที่รวบรวมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดพิจิตรนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมและเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงศิลปวัตถุทางประวัติศาสตร์และมีพื้นที่แสดงผลงานศิลปะของชาวบ้านในท้องถิ่นทำให้ผู้เยี่ยมชมได้รับความรู้เกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมในพื้นที่อย่างเต็มอิ่ม สิบสองจุดสี่ ตลาดเก่าวังกรด ตลาดเก่าวังกรดเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงศิลปะและวิถีชีวิตของชาวบ้านในอดีตนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมและเลือกซื้อสินค้าที่ทำด้วยมือจากชาวบ้านซึ่งรวมถึงผลิตภัณฑ์ศิลปะท้องถิ่นเช่นเครื่องปั้นดินเผางานหัตถกรรมและของที่ระลึกที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมของชาวพิจิตรตลาดนี้มีบรรยากาศย้อนยุคและให้ความรู้สึกเหมือนเดินย้อนเวลากลับไปในอดีต สิบสองจุดห้า หมู่บ้านทำเครื่องปั้นดินเผาบ้านดงโฮจิมินห์ หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักในเรื่องของการทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีความละเอียดและประณีตเป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถชมขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผาและเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตนอกจากนี้ยังมีโอกาสซื้อเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามเป็นของฝากกลับบ้าน สำหรับสถานที่ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความหลากหลายด้วยการผสมผสานของวัฒนธรรมธรรมชาติศิลปะและอาหารพิจิตรจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่ครบเครื่องและเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลายและน่าจดจำ